<laughs>
ไม่หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่ทุกคนขอโทษ
ช่วยตามหาผู้ช่วยให้ช่องแปดหน่อยเนาะ
คุณกายคะอย่างเมื่อวานนะคะอาจารย์วันนอร์บอกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่จะมีการเสนอในอาทิตย์หน้าอาจจะไม่ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ก็ได้
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของพรรคก้าวไกลมองว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีควรจะต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ไหมคะ
คือแน่นอนครับว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือบุคคลที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในอีกสี่ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางในการทำงานของ ว่าที่นายกรัฐมนตรีของเราเป็นอย่างไรเนี่ยก็ควรที่จะให้ผู้แทนของพี่น้องประชาชนที่พี่น้องประชาชนส่งมาทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยได้สอบถามนะครับซึ่งในที่ผ่านมานะครับการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเราก็ได้มีการซักถามกันเป็นวงกว้างนะครับไม่ว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นมีแนวคิดมีความเห็นมีแนวปฏิบัติอย่างไรที่จะ ดำเนินงานในการเป็นนายกรัฐมนตรีในอีกสี่ปีข้างหน้านะครับแน่นอนว่าครั้งนี้คือการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองนะครับซึ่งครั้งที่สองนี้จะเป็นใครก็สุดแท้แต่นะครับก็คือพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั่นก็คือทางพรรคเพื่อไทยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอคุณเศรษฐาขึ้นมาแล้วก็ ในการที่จะเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเพื่อนวุฒิสภาต่างๆเนี่ยจะสอบถามในสภาก็สามารถเข้ามาชี้แจงได้ประธานสภามีอำนาจในการที่จะเชิญนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงโดยใช้บัลลังก์ทางด้านขวามือนะครับในฝั่งของผู้ชี้แจงได้เข้ามาได้ครับ
วันที่ ยี่สิบสอง นี้จะเป็นวันโหวตแล้วพรรคก้าวไกลเตรียมตัวอภิปรายคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ก็ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีการสอบถามหรือว่าอะไรมากนักเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ผ่านการ เลือกตั้งแล้วก็ผ่านพี่น้องประชาชนมาแล้วพี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจผ่านการหาเสียงตลอดระยะเวลาที่ลงเลือกตั้งไปแล้วนะครับในส่วนของประเด็นข้อซักถามต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีนะครับในส่วนของการที่เราจะโหวตในทิศทางไหนเนี่ยก็เมื่อวานนี้คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก็ได้ ได้นำเสนอกับสื่อมวลชนไปแล้วว่าในที่ประชุมพรรคของเรามีความเห็นที่จะไม่ไม่โหวตนะครับไม่โหวตสนับสนุนทางคุณเศรษฐานะครับเนื่องจากความคลุมเครือของการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งณวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ยังไม่เห็นหน้าค่าตาของรัฐบาลใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
คือเอ่อพรรคก้าวไกลจะตัดสินใจว่าจะโหวตไม่เห็นชอบหรือว่างดออกเสียงเนี่ยประมาณวันไหนครับท่านในเมื่อวันโหวตเนี่ยแน่นอนแล้ว
ก็เราเราเปิดโอกาสครับว่าโอเคละวันนี้คุณอาจจะบอกว่ากำลังชุลมุนอยู่กำลังรวมเสียงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่สามารถ มองหน้าตารัฐบาลใหม่ได้ยังไม่สามารถ เรียกว่าชี้แจงหน้าตาของรัฐบาลใหม่ได้ว่าใครเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้โอกาสจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยก็ถึงวินาทีของวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะประกาศความชัดเจนออกมาหรือไม่นะครับในส่วนของงดออกเสียงหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะไปอยู่ในในในวันนั้นนะครับที่เราได้เห็นความชัดเจนแต่ถ้าเกิดไม่เห็นความชัดเจนใดๆเลยก็คงต้องโหวตไม่เห็นชอบครับ
มองว่าคุณเศรษฐา เอ่อถ้าเทียบกันในในกระแสที่มีเอ่อ มีการพูดถึงเนี่ยจะมีคุณเศรษฐากับคุณประวิตร มองว่าคุณเศรษฐาดีกว่าไหมครับ
คือแน่นอนครับว่าที่เราหาเสียงเลือกตั้งมาความจริงแล้วเนี่ยในส่วนของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเองนโยบายหลายๆด้านที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ความประสงค์ของพี่น้องประชาชนความต้องการของพี่น้องประชาชนหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องการให้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยร่วมกันจับมือในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนเสียงอันดับหนึ่งมาเป็นของพรรคก้าวไกลก็เลยต้องสนับสนุนคุณพิธาถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเสียงสนับสนุนเป็นอันดับหนึ่งในพรรคเพื่อไทยเราเองก็ต้องสนับสนุนแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเช่นกันไม่มีแนวทางหรือไม่มีความเป็นไปได้แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลจะไปสนับสนุนแคนดิเดตของทางพรรคพลังประชารัฐหรือว่าเห็นว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนั้นดีกว่าเพราะว่าในช่วงหาเสียงที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วว่าสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยสิ่งที่เราเห็นต่างกับพรรคพลังประชารัฐและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเขาก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นที่เราไม่เห็นด้วยมีเหตุผลใดบ้างนะครับก็ได้บอกกับพี่น้องประชาชนแล้วและพี่น้องประชาชนก็ได้ตัดสินใจแล้วด้วยครับ
ตอนนี้เหมือนคุณโรมอยากจะเสนอยติให้ทบทวนมติเรื่องข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด อีกครั้งครับกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนวันที่
ครับ
สิบเก้าไหมครับที่แบบมีการปิดประชุมไปก่อนจนไม่ได้โหวต
คือแน่นอนครับเรื่องของข้อบังคับข้อที่ยี่สิบเก้าเนี่ย เราผูกโดยสภานะครับมีปัญหาโดยสภาแล้วก็ทาง หน่วยงานภายนอกต่างๆที่มาตัดสินเนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ากลไกฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็ต้องใช้สภานะครับสภาผูกสภาก็ควรเป็นคนแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าในในวันนั้นเนี่ยในการตัดสินในการโหวตไปเนี่ยหลังจากโหวตลงมติไปแล้วมีนักวิชาการมีอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็วิตกกังวลเรื่องของ ข้อกฎหมายที่ สภานั้นได้ลงมติลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เห็นว่าหลายๆหน่วยงานองค์กรอิสระหลายๆหน่วยงานก็ออกมาให้ความเห็นในทิศทางที่ ไม่ถูกไม่ควรนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่สภานั้นผูกเอาไว้แล้วก็แก้โดยสภาโดยใช้อำนาจของสภานะครับในการที่จะทบทวนญัตติที่ลงมติไปแล้วซึ่งสามารถทำได้ส่วนกระบวนการที่ไม่อยากให้เกิดการกระทำเรื่องนี้เนี่ยเพราะเหตุใดเนี่ยก็อาจจะเป็นส่งผลว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มีการทบทวนใหม่และมีคนลงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยต้องกลับมาทบทวนใหม่ก็เกรงว่าทางแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลจะได้กลับมาโหวตอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้ก็มีความพยายามเป็นเกมการเมืองอย่างแน่นอนนะครับแต่ความถูกต้องมันควรที่จะคงอยู่คู่สภาและก็สภาไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
คาดหวังการทำหน้าที่ยังไงกับท่านประธานครั้งนี้ครับเพราะว่าคราวที่แล้วท่านก็ชิงปิดไปก่อนถึงจะได้โหวต
คือครั้งที่แล้วเนี่ยก็ก็ต้องเคารพในในการตัดสินใจของทางท่านประธานรัฐสภานะครับซึ่งก็เป็นอำนาจในตามข้อบังคับของของท่านประธานนะครับในข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับส่วนในครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะขอเอ่อความเห็นใจว่าสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเองเนี่ยที่มีการลงมติอย่างหนึ่งอย่างใดไปแล้วเนี่ยมันผูกพันมันบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ว่าการทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรการทำหน้าที่ของพี่น้องประชาชนตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย ทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่มันบันทึกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบันทึกตรงนี้และจดจำตรงนี้ของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะบันทึกว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่
มองยังไงที่มีคนบอกว่าการที่ก้าวไกลไม่ช่วยโหวตให้เพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่การไม่ถือที่มันผิดกับคำพูดที่บอกว่าจะช่วยปิดสวิตช์สวครับ
เออผมคิดว่าวาทกรรมการบอกว่าก้าวไกลต้องโหวตให้เพื่อไทยเพื่อปิดสวิตช์สวนั้นไม่ใช่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสวกำลังใช้กลไกอำนาจของเขาในการบีบก็คือไม่โหวตให้กับเสียงสนับสนุนอันดับหนึ่งของประชาชน นะครับการปิดสวิตช์สวนั่นคือให้สวไม่มี ความหมายในการโหวตนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือใช้เสียงของสภาล่างอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยตอนที่เราโหวตกันเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงถือว่าเป็นเสียงข้างมากของห้าร้อยเสียงในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดสวิตช์สวคือการให้เสียงของสสนั้นมีอำนาจมากกว่า แต่ตรงนี้เนี่ยสวได้ประสบความสำเร็จแล้วโดยการที่ไม่โหวตให้นะครับ คดีเดตที่มาจากพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็ไปใช้กลไกในการบีบนะบีบโดยการบอกว่าจะไม่โหวตให้พรรคนู้นไม่โหวตให้พรรคนี้แล้วบอกว่าให้พรรคการเมืองนั้นกลัวสวโดยไปโหวตให้แล้วก็มาบอกว่าเรานี่คือการปิดสวิตช์สวผมซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะครับนี่เป็นการบีบทางอ้อมและเป็นการร่วมกันปิดสวิตช์ก้าวไกลมากกว่านะครับ
มันจะไม่กลายเป็นการที่ให้พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับสวโดยชอบธรรมเพราะว่าเขาหาเสียงไม่ได้แล้วอะไร
คือความจริงแล้วเนี่ยความชอบธรรมที่สุดแล้วคือการจับมือกันสามร้อยสิบสองเสียงนี่คือความชอบธรรมที่สุดและนี่คือความต้องการของพี่น้องประชาชนที่สุดและเป็นเรื่องที่พึงกระทำได้และพึงกระทำได้ดีที่สุดด้วยในการจับมือกันสามร้อยสิบสองเสียงเนื่องจากว่าเป็นเสียงที่มาจากพี่น้องประชาชนต้องการเป็นฟากฝ่ายที่พี่น้องประชาชนต้องการให้ให้บริหารราชการแผ่นดินเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความต้องการของพี่น้องประชาชน ในวันนี้เนี่ยที่เลือกมาอย่างถล่มทลายในวันนี้เนี่ย เลือกฝั่งสามร้อยสิบสองเสียงแต่สามร้อยสิบสองเสียงไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เพราะว่ามีเสียงอื่นๆมาแทรกแซงนั่นก็คือเสียงของสมาชิกวุฒิสภาและก็พยายามกดดันพยายามให้ความเห็นต่างๆนานาที่ พยายามที่จะตีให้กับสามร้อยสิบสองเสียงนั้นแตกออกจากกันเพราะฉะนั้นวันนี้พอเขาทำสำเร็จแล้วในขั้นแรกก็คือตีสามร้อยสิบสองเสียงแตกออกจากกันการรวมเสียงใหม่ก็แล้วแต่พรรคแกนนำในขณะนั้นที่จะตัดสินใจเขาจะตัดสินใจจับมือกันเหนียวแน่นสามร้อยสิบสองเสียงและบวกเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ส่วนเขาจะตัดสินใจไม่จับมือกันสามร้อยสิบสองเสียงและไปเอาอีกฝากฝ่ายหนึ่งก็สามารถทำได้นั่นคือแนวความคิดของเขาแต่ว่าไม่ตรงกับแนวความคิดของพรรคก้าวไกลเราเลยไม่สามารถโหวตให้ได้ครับ
เรื่องการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณเศรษฐาครับ คือถ้าถึงวันนั้นเนี่ยแล้วมันมีการให้มีการขอเสียงมติจากที่ประชุมครับผมในทางพรรคก้าวไกลจะมีทิศทางยังไงครับผม
ก็ก็เดี๋ยวต้องให้เสนอในที่ประชุมก่อนเพราะว่ายังไม่ทราบว่าความจริงแล้วบางทีอาจจะอยากอยากจะเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์ก็ได้นะครับบางทีอาจจะมีการอนุญาตให้เข้ามาแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็มีการตอบรับก็ได้เพราะฉะนั้นยังคงไม่ต้องให้ความเห็นในประเด็นนี้นะครับ
คุณณัญชาคะถ้ายังมีช่องทางที่จะเสนอชื่อพี่ทิมได้อะค่ะ ก็คือจะดำเนินการต่อไปเลยนะคะ
แน่นอนครับถ้าเกิดมีแนวทางหรือมีช่องทางในการที่จะสามารถสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เราคงต้องทำต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราได้รับความมอบหมายจากพี่น้องประชาชนมาแล้วเราไม่สามารถล้มเลิกได้อย่างง่ายๆนะครับวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเสียงของพรรคก้าวไกลก็ยังคงยืนหยัดนะครับที่อยากจะต่อสู้เพื่อความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่เนื่องจากเราไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเราไม่มีเสียงสนับสนุนมากพอในพรรคการเมืองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์และก็ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าการเลือกตั้งนั้นสำคัญนะครับแล้วก็การตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือการตัดสินใจเลือกใครเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเรานั้นเนี่ยต้อง สังเกตดีๆในการโหวตครั้งนี้ว่าเขาสามารถตอบโจทย์ความต้องการของท่านได้หรือไม่เขาสามารถ เข้ามาทำหน้าที่แทนในสภาและโหวต นายกรัฐมนตรีตามความต้องการของท่านได้หรือไม่เพราะฉะนั้นสสจากทุกพรรคการเมืองครับวันนี้พี่น้องประชาชนร่วมกันออกมากดดันอยากให้มันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยก็คือพรรคที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งควรที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเราต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายๆครั้งก็เพราะว่ามันเกิดความไม่ปกติในสังคมมีคนพยายามบิดเบือนมีคนพยายามพูดว่ารวมเสียงกันอีกฝากฝ่ายหนึ่งชนะก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นเรื่องผิดปกตินะครับในระบอบประชาธิปไตย มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใครแล้วเรื่องหอยแครงอะไรอะ
ตอนบ่ายฝากช่วยทำข่าวเรื่องหอยแครงกันนะครับชาวบ้านไม่ได้ตังค์ ใช่บางขุนเทียน